คุณเคยรู้สึกท้อแท้ไหมครับ เมื่อเห็นคนอื่นประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณกำลังพยายามทำอยู่ หรือบางทีเมื่อมองไปรอบๆตัวคุณ คุณอาจจะรู้สึกว่าไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตาม มันดูไม่มีทางเทียบกับสิ่งที่คนอื่นทำได้เลย จริงๆไม่แปลกนะครับ เพราะว่าเรื่องนี้มันเกิดขึ้นกับเราแทบทุกคน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงาน ชีวิตส่วนตัว หรือเป้าหมายต่างๆ เราเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นอยู่เสมอ แต่มันทำให้เรารู้สึกอย่างไร ทำไมการเปรียบเทียบเหล่านี้ถึงเป็นอุปสรรคในการเดินหน้าของเรา วันนี้นะครับ ผมจะมาพูดถึงแนวคิดที่สำคัญอีกอย่างหนึ่ง ซึ่งจะช่วยให้เราก้าวหน้าได้อย่างมีประสิทธิภาพ นั่นก็คือการโฟกัสตัวเราเองไม่ใช่คนอื่น และจะมีประโยชน์อย่างไรในการพัฒนาตนเองและประสบความสำเร็จในชีวิต โดยข้อมูลในคลิปนี้นะครับ เป็นการวิเคราะห์และอธิบายจากหลักแนวคิดเชิงจิตวิทยา การพัฒนาตนเอง และการจัดการเวลาที่มีอยู่ในหนังสือทั่วไป ยกตัวอย่างเช่น The Power of Now ของคุณ Eckhart Tolle นักประพันธ์และนักเขียนชาวเยอรมัน ที่เน้นเรื่องการใช้ชีวิตในปัจจุบัน และไม่เปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น หรือหนังสือ Mindset ของคุณ Carol Susan Dweck ที่อธิบายเกี่ยวกับ Growth Mindset และการพัฒนาตนเองอย่างสม่ำเสมอ แล้วทำไมการโฟกัสที่ตัวเองถึงสำคัญ ผมจะขอแบ่งเป็น 3 ข้อหลักๆนะครับ แล้วจะลงลึกในแต่ละประเด็น ประเด็นแรกครับ ชีวิตของเราเป็นเส้นทางเฉพาะของตัวเราเอง ในชีวิตจริง ทุกคนมีเส้นทางและการเดินทางที่ไม่เหมือนกัน นี่เป็นเพราะเราทุกคนเติบโตมาในสภาพแวดล้อมที่แตกต่างกัน มีต้นทุนชีวิต ทักษะ และประสบการณ์ที่ไม่เท่ากัน ดังนั้นการเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น ก็เหมือนกับการเอาสิ่งที่ไม่เทียบเคียงกันได้มาวัดกัน เราไม่สามารถนำผลลัพธ์จากการเดินทางของคนอื่น มาทำให้เรารู้สึกว่าตัวเราเองด้อยค่ากว่า การเดินทางของแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน คุณไม่จำเป็นต้องเดินไปตามเส้นทางของคนอื่น จงโฟกัสที่การเดินแต่ละก้าวของตัวเองในเส้นทางที่คุณเลือกครับ ลองนึกถึงคนที่วิ่งมาราธอนครับ ทุกคนเริ่มจากจุดสตาร์ทเดียวกัน แต่ความสามารถและประสบการณ์ในการวิ่งของแต่ละคนแตกต่างกัน คือบางคนซ้อมมาแล้วหลายปี บางคนก็เพิ่งเริ่มต้น เราไม่สามารถตัดสินตัวเองจากคนที่มีประสบการณ์มากกว่าได้ และชีวิตก็เหมือนการวิ่งมาราธอนครับ ไม่มีใครวิ่งในเส้นทางเดียวกันตลอดการเดินทาง ข้อที่ 2 การเปรียบเทียบทำให้เราหยุดก้าวหน้า เมื่อเราเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นมากเกินไป มันทำให้เราหยุดพัฒนา เพราะเราจะเริ่มเชื่อว่าความสำเร็จนั้นเกิดขึ้นได้ง่ายสำหรับคนอื่นเท่านั้น แต่ความจริงคือความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ต้องใช้เวลา ความพยายามและความอดทน เราอาจจะมองคนอื่นแล้วคิดว่าทำไมเขาถึงสำเร็จได้เร็วขนาดนี้ แต่เรามักจะลืมว่าการที่เขาถึงจุดนั้นได้ เขาต้องผ่านอะไรมาบ้าง เราควรเปรียบเทียบตัวเองกับสิ่งที่เราเป็นเมื่อวาน หรือสัปดาห์ก่อน และโฟกัสที่การพัฒนาตัวเองเป็นหลักครับ ยกตัวอย่าง คุณเคยได้ยินเรื่องราวของนักกีฬาใช่ไหมครับ กว่าจะประสบความสำเร็จในสนามแข่ง เขาต้องผ่านการฝึกซ้อมเป็นพันชั่วโมง กว่าจะทำลายสถิติได้ เราจึงไม่ควรมองความสำเร็จเขาตอนที่เขาสำเร็จแล้ว แต่ให้มองไปที่ความพยายามที่เขาทำมาตลอด ซึ่งเป็นสิ่งที่เราก็ทำได้เช่นกัน และข้อ 3 ความมั่นใจของเรามาจากการเห็นคุณค่าในตัวเอง ทุกครั้งที่คุณเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น ความมั่นใจของคุณจะลดลงทีละน้อย เพราะคุณจะเริ่มเชื่อว่าคุณไม่ดีพอ แต่กลับกันถ้าคุณมองไปสิ่งที่คุณทำได้ และสิ่งที่คุณพัฒนา คุณจะเริ่มเห็นคุณค่าในตัวเอง คุณจะเริ่มรู้สึกถึงความภาคภูมิใจในสิ่งเล็กๆ ที่คุณทำสำเร็จ และเมื่อคุณมีความมั่นใจในตัวเอง มันจะช่วยให้คุณเดินหน้าต่อไปโดยไม่ต้องพึ่งพาการยอมรับจากคนอื่นครับ แล้วการเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น มันมีผลกระทบเชิงลบอะไรกับเรา และทำไมเราถึงควรเลิกทำเช่นนั้น ข้อแรก ทำให้ความมั่นใจถูกทำลาย การเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น ก็เหมือนกับดาบสองคม เพราะมันทำให้ความมั่นใจที่เรามีหายไปทุกครั้งที่เราเห็นว่าคนอื่นทำได้ดีกว่าเรา มันทำให้เรามองข้ามความสำเร็จเล็กๆของตัวเอง และรู้สึกว่าไม่ว่าทำอย่างไรก็ไม่ดีพอ สิ่งนี้ทำให้เราหยุดพัฒนาตัวเอง ข้อ 2 ทำให้ความสุขของเราลดลง การที่เรามองคนอื่น และรู้สึกว่าเราทำได้ไม่ดีพอ ทำให้เราลืมความสุขในปัจจุบัน ความพึงพอใจในสิ่งที่เรามีอยู่ และเรามักจะหาความสุขจากสิ่งที่ไม่ใช่ของเรา การเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น ทำให้เราละเลยสิ่งที่ดีในชีวิตของเรา ตัวอย่างครับ บางคนมองเพื่อนที่มีบ้านหลังใหญ่กว่า มีรถหรู และรู้สึกว่าตัวเองยังดีไม่พอ แต่ลืมไปว่าตัวเองมีครอบครัวที่อบอุ่น หรือสุขภาพที่แข็งแรง ซึ่งเป็นสิ่งที่มีค่ามากในชีวิต และข้อ 3 ทำให้เกิดการผลัดวันประกันพรุ่ง เมื่อเราเริ่มรู้สึกว่าทำอย่างไรก็ไม่ดีพอ ความรู้สึกนั้นจะทำให้เราไม่อยากทำอะไรต่อ เราเริ่มรู้สึกหมดกำลังใจที่จะพัฒนาตัวเอง และนี่คือที่มาของการผลัดวันประกันพรุ่ง เพราะเราคิดว่าไม่ว่าทำอะไรในตอนนี้ก็ไม่มีทางเทียบกับคนอื่นได้ ยกตัวอย่างนักเขียนนะครับ นักเขียนที่กำลังพยายามเขียนหนังสือเล่มแรก อาจเปรียบเทียบตัวเองกับนักเขียนที่ขายดีในระดับโลก ซึ่งทำให้รู้สึกว่าตนเองยังไม่พร้อมที่จะเขียน สุดท้ายเขาอาจไม่ได้ลงมือทำอะไรเลย เพราะกลัวว่าผลงานจะไม่ดีพอ ทีนี้ผมมีวิธีเลิกเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นง่ายๆ ทั้งหมด 4 ข้อนะครับ โดยเราจะมุ่งเน้นการพัฒนาตัวเองแทน ข้อแรกคือ ตั้งเป้าหมายที่เป็นของตัวเอง การตั้งเป้าหมายเฉพาะตัวเราเองจะช่วยให้เราโฟกัสกับสิ่งที่เราทำและพัฒนาได้มากขึ้น อย่าตั้งเป้าหมายจากสิ่งที่คนอื่นทำ แต่ให้ตั้งเป้าหมายที่สอดคล้องกับชีวิตและสิ่งที่คุณต้องการจริงๆ ข้อ 2 ชื่นชมการเติบโตของตัวเอง ทุกครั้งที่คุณทำอะไรสำเร็จ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กๆ ก็ให้ชื่นชมตัวเอง การพัฒนาตัวเองไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องใหญ่เสมอไป แต่การเติบโตที่ค่อยๆเป็นค่อยๆไปต่างหากที่มีค่า ข้อ 3 มองหาความสุขในสิ่งที่มีอยู่ในปัจจุบัน หรือเรียกง่ายๆว่าอยู่กับปัจจุบันโดยที่เราไม่ต้องกังวลอนาคต คือจงโฟกัสที่จะมีความสุขในชีวิตของคุณณตอนนี้ อย่ารอให้คุณประสบความสำเร็จแบบคนอื่นถึงจะรู้สึกดี แต่จงรู้สึกดีกับสิ่งที่คุณมีและสิ่งที่คุณกำลังทำ และข้อ 4 จงเข้าใจว่าทุกคนมีปัญหา ไม่มีใครที่ประสบความสำเร็จโดยไม่มีอุปสรรคหรือปัญหา ทุกคนมีช่วงเวลาที่ต้องสู้ เราไม่ควรคิดว่าคนอื่นมีชีวิตที่ดีกว่าเราเสมอ แต่จงมองเห็นความพยายามที่คุณทำเพื่อก้าวผ่านปัญหาของตัวเอง ท้ายที่สุดแล้ว การโฟกัสที่ตัวเองเป็นวิธีที่ดีที่สุดในการพัฒนาตัวเอง เพราะคุณไม่สามารถควบคุมสิ่งที่คนอื่นทำได้ แต่คุณสามารถควบคุมตัวเองได้ จงใช้พลังงานและเวลาของคุณกับการสร้างชีวิตที่คุณต้องการ โดยไม่ต้องเปรียบเทียบกับคนอื่น และคุณจะพบกับความสุขและความสำเร็จที่แท้จริง เพราะฉะนั้นในวันนี้คุณพร้อมที่จะเลิกเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นแล้วหรือยังครับ โดยผมหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านนะครับ ยังไงอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดปุ่มแจ้งเตือนไว้ ที่สำคัญคุณสามารถแชร์ให้กับเพื่อนๆได้นะครับ เพื่อสร้างสังคมและสร้างพลังบวกไปด้วยกัน สุดท้ายครับ ผมเชื่อว่าคุณจะเป็นคนที่ดีขึ้นได้แน่นอน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ